ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาเบาๆ เราขายเพียง 899,000 บาท ทุบราคากันไปเลย รถกระหน่ำ summer sale เหลือเพียง 839,000 บาท สวัสดีครับ พบกับนัก19ศิลปกรรถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ คลิปนี้เป็นสุดยอดรถเก๋งซีดานขวัญใจวัยรุ่นชายไทย วันนี้พระเอกสุดหล่อของเรามาด้วยโฉมใหม่ล่าสุด และเป็นตัวท็อปสุดเลยนะฮะ ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2022 Honda New Civic FE ตัวท็อป 1.5 RS Turbo ไมล์ 30,000 Honda Civic FE นะฮะหรือว่า Honda Civic โฉมปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันนี้เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบหมดแล้วนะ 1.5 RS วันนี้เป็นตัวท็อปเลยนะฮะกับคันนี้เลย 2022 Civic FE 1.5 RS Turbo ไมล์ 30,000 ตัวนี้ออกห้างป้ายแดงนะฮะ 1,199,900 บาท โอ้โห1.2 ล้านทอนร้อยเดียวฮะ รับประกันโครงสร้างนะไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 30,000 กิโลเมตรรับประกันสกิดเต็มราคาครับเรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมไม่มีแน่นอนนะฮะแต่เจ้าของเดิมก็มีเก็บสีมาบ้างเคลมประกันภัยเก็บสีมาบ้างเป็นบางชิ้นแต่โดยภาพรวมก็ถือว่ายังสวยมากๆนะครับคันนี้โมเดลผลิตปี 22 แท้ๆเลยได้รถบ้านมือแรกมือเดียวเพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้าเลยมาดูสภาพสีสันผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมให้มากันเลยนะครับกระจังหน้ามาสีเดียวกับตัวรถด้านล่างเป็นพลาสติกสีดำเท่ๆนะฮะโลโก้ Honda สวยเท่เลยโลโก้ RS นะครับเอกลักษณ์ตัวท็อปเลยนะฮะไฟหน้านะครับ Full LED ทั้งระบบเลยโอ้โหตลอดทั้งโคมนี่สวยมากมาพร้อมกับไฟ Daytime LED มีไฟตัดหมอกให้ตามสเปคโรงงานนะครับ ไฟหน้า 2 ฝั่งครับ Full LED ฮะไฟ Daytime LED โคมไฟสวยใสปิ๊งมีไฟตัดหมอกให้ในตัวนะครับ สีเทานะครับเมทัลลิกนะล้างขึ้นมาแล้วก็ใช้ได้นะฮะสีสันโอเคเจ้าของเดิมอาจจะเคยเก็บสีมาบ้างนะฮะสำหรับฝากระโปรงแต่วันนี้ดูแล้วก็ใช้ได้มีสะเก็ดหินหลงเหลือเบาๆ1จุดเล็กๆน้อยๆไม่น่าเกลียดครับภาพรวมถือว่ายังสวยดูดีไปตามนี้ได้นะครับกันชนนะเจ้าของเดิมก็เคยมีเก็บสีมาให้เราเรียบร้อยแล้วนะวันนี้สวยเลย ดูแล้วก็ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรต้องทำแล้วนะฮะก็ไปตามนี้ได้เลยนะครับภาพรวมแถบขวา สีสันใช้ได้นะฮะโดยภาพรวมแถบขวานี่ค่อนข้างเดิมนะฮะ ก็ไม่ได้ทำอะไรเป็นผิวเดิมๆนะครับเคาะไปยังบางใสใช้ได้นะครับสวย นะครับมือจับตัว RS มันจะเป็นสีดำเงาเลยนะฮะก็ตัดกับตัวรถแล้วเท่ดีมี Smart Entry ให้ด้วยเจ้าของเดิมแถมฟิล์มแถมกันสาดให้เรียบร้อยเลยกระจกข้างก็เช่นเดียวกันนะฮะตัว RS จะเป็นสีดำเลยนะฮะดุๆสวยๆเท่ๆมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะ หลังคาล้างขึ้นมาสวยใช้ได้นะครับค่อนข้างเรียบร้อยเสาอากาศแบบครีบฉลามเคาะไปยังบางใช้ได้นะครับ อ่ะล้อแม็กครับตัว RS เราจะได้แม็กเท่ๆดุๆแบบนี้เลยสีดำมันๆโอ้โหตัดกับตัวรถแล้วหล่อมากเป็นลายแบบว่า5ก้านคู่ใหญ่เลยนะครับล้อแม็กก็สวยนะใช้ได้ไม่มีถลอกอะไรรุนแรง ก็แล้วก็ยางเป็นยาง Bridgestone นะครับเบอร์ 215 50 R17 Bridgestone Turanza นะผลิตปลายปี 2021 นะฮะ ก็พร้อมตัวรถจากโรงงานเลยแต่มาประกอบเป็นรถในปี 22 นะครับยางยังสวยนะครับ นะยังสวยยังเต็มก็ใช้ได้อีกสัก 3 ปีสบายๆนะฮะล้อหลังได้ดิสเบรกเช่นกันนะครับแม็กด้านหลังก็สวยสมบูรณ์ไม่มีถลอกอะไรรุนแรงส่วนยางก็พร้อมตัวรถจากโรงงานนะครับปลายปี 2021 Bridgestone Turanza ดอกยังสวยยังลึกนะครับยังเต็มใช้ได้อีกยาวๆนะครับสะโพกหลังขวาเปิดมาแล้วครับสติกเกอร์ยังอยู่ดีนะครับ marking แต้มสีจุดต่างๆยังอยู่ครบนะครับลูกยางด้านหลังขวาดึงมาแล้วเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ ซอกประตูด้านในนะก็สวยเดิมใสแห้งสนิทไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำเสากลางขวานะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกในประตูน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามสติกเกอร์อยู่ครบ เสาหน้าขวาคนขับเม็ดอาร์คสวยงาม เม็ดอาร์คด้านล่างก็อยู่ครบซอกในประตูก็สวยแห้งเดิมสนิทนะครับสำหรับตัว RS ด้านหลังเราจะได้สปอยเลอร์เท่ๆทรงแนบกับตัวรถสีดำเงาตัดกับตัวรถแล้วโอ้โหหล่อมากครับไฟท้ายครับโฉมใหม่ล่าสุด Civic FE หน้าตาแบบนี้เลยแน่มี running light ด้วยโคตรเท่ ฮะเจ้าของเดิมเปลี่ยนโลโก้มาเป็นสีแดงอ่ะก็สวยดีเท่ดีเข้ากับโลโก้ RS ดีนะไฟท้ายซ้ายขวาสวย มีแต่งท่อไอเสียมาด้วยนี่หล่อเลยทรงวัยรุ่นเลยนะฮะอ่ะด้านหลังก็กันชนเรียบร้อยดีใช้ได้ มีเซ็นเซอร์หลังให้ 2 จุดนะกันชนดูแล้วเรียบร้อยสวยไม่ต้องทำอะไร ฝากระโปรงด้านบนโอเค ผิวพรรณใช้ได้นะครับ มีปุ่มเปิดปิดฝาท้ายด้วยนะ นี่เปิดด้วยรีโมทได้ เปิดมาแล้วตะเข็บด้านหลังแห้งสนิทครับ เม็ดอาร์คสวยงาม กระจกเดิมของ Honda ตะเข็บซ้ายขวาแห้งสนิทเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะฝาท้ายรุ่นนี้อาจจะต้องแหวกเบาๆนะครับ ดูหัวน็อตกันนิดหนึ่ง ฝาท้ายหัวน็อตเดิมครับไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรนะฮะฝากระโปรงท้ายแห้งสนิทแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะเดิมๆโรงงานเลย น็อตฝาท้ายแหวกเบาๆนะอ่ะน็อตเดิมฮะไม่มีถอดไม่มีขยับไม่มีพ่นนะฮะมุดเข้าไปด้านในผิวแห้งสนิทนะฮะรูคมคมรูคมคมรูกลมเม็ดอาร์คอยู่ครบ ด้านหลังก็กว้างใช้ได้นะฮะ นะสวยเลย มีถาดรองด้วย ขอบคุณเจ้าของเดิมมากนะฮะผมด้านหลังสวยนะ ดูดีเลยเนียนกริบฮะ ยกมาแล้วยังมีล้ออะไหล่และอุปกรณ์แม่แรงต่างๆ ให้เหมือนเดิมนะครับล้ออะไหล่รุ่นนี้ก็เป็นล้อกระทะนะฮะด้านหลังเดิมนะครับ แนวซิลิโคนเดิมโรงงานแห้งสนิท ไม่มีเคาะไม่มีพ่นไม่มีติดแก๊สไม่มีน้ำท่วม ไม่มีอะไรทั้งนั้นทุกอย่างเดิมโรงงานหมดนะฮะสำหรับด้านท้ายนะครับ แถบซ้ายกันต่อนะฮะสีสันวันนี้เจ้าของเดิมให้มาแถบนี้ก็สวยเนียนใสใช้ได้เรียบร้อยเลยเคาะไปยังบางอยู่ นะมือจับมี Smart Entry 2 ฝั่งเลย มีฟิล์มมีกันสาดให้เรียบร้อย มีกระจกข้างมีไฟเลี้ยว มี lane watch ด้านซ้ายให้ด้วย ล้อหลังครับดิสเบรก แม็กหลังก็สวยสมบูรณ์ไม่มีถลอกอะไรรุนแรงนะฮะยางพร้อมตัวรถนะปลายปี 21 นะฮะแต่ประกอบขึ้นเป็นตัวรถปี 22 นะ ดอกลึกดอกเต็มดอกสวยครับ ยังใช้ได้อีกยาวๆหลายปีล้อหน้าซ้ายก็สวยใช้ได้นะฮะมีถลอกเบาๆนิดเดียวตามขอบไม่น่าเกลียดอะไรที่เหลือยังดูดีมากๆไปตามนี้ได้เลยนะฮะยางปี 21 พร้อมตัวรถปลายปีนะ แต่ดอกยังถือว่าสวยมากนะครับ ดอกลึกดอกเต็มใช้ได้อีกหลายปีแน่นอน โครงสร้างกันต่อนะฮะ ประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วสติ๊กเกอร์อยู่ครบนะฮะ แต้มสีหัวน็อตอยู่ครบนะฮะ ลูกยางดึงออกมาแล้วเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ เสากลางซ้ายฮะ เม็ดอาร์คอึบสวยงาม ซอกด้านในฮะน็อตเดิมไม่มีขยับน็อตเดิมไม่มีถอดอะไรสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นทุกจุดแผ่นเบรกรุ่นนี้อยู่ซ้ายเลย ผลิตและประกอบประเทศไทย ตัวถัง MRHFE นะฮะ ลงท้ายด้วย P103758 นะครับ เสาหน้าซ้ายครับเม็ดอาร์คอยู่คร บ ด้านล่างเม็ดอาร์คก็สวยงามซอกในประตูก็สวยแห้งเดิมหมดนะไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไรนะฮะ แก้มซ้ายเหมือนจะมีถอดนิดหน่อยนะครับมีถอดนิดเดียวไม่น่าเกลียดภาษีเดี๋ยวต่อให้นะจะหมดแล้วอีกไม่กี่วันเดี๋ยวต่อให้กระจกเดิมของ Honda นะฮะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันไปคันนี้เจ้าของเดิมแถมตัวโช้คฝาหน้ามาให้ด้วยขอบคุณมากเพราะฉะนั้นก็สะดวกสบายนะฮะ เปิดมาแล้วฮะเป็นเครื่องยนต์ที่เรียกว่าแรงและประหยัดเครื่องเล็กลงก็จริงนะฮะแต่เป็นเทคโนโลยีใหม่ครับ Earth Dream Turbo เพราะฉะนั้นคันนี้จะได้แรงม้าถึง 178 แรงม้าเลยทีเดียวเกียร์ CVT เหมือนเดิมนะฮะเติมได้ถึง E85 และประหยัดมากนะครับตัวนี้ 17 โลลิตรเลยโอ้โหเล็กลงจริงแต่แรงขึ้นประหยัดขึ้นไมล์แท้ 30,000 โลครับโครงสร้างกันต่ออ่ะซอกในฝั่งขวา แก้มขวานี่น็อตเดิมนะฮะไม่มีถอดไม่มีขยับซอกในน็อตเดิมทุกตัวตัวอักษรคมกริบเลย รุ่นนี้แก้มขวาอาจจะดูยากนะพลาสติกเขาบังมิดเลยดูเบ้าโช้คไปเลยฮะเม็ดอาร์คแห้งสนิทสวยงามรูกลมคมกริบนะเบ้าโช้คเม็ดอาร์คสวยงามแต้มสีหัวน็อต marking จุดต่างๆยังอยู่ครบเลยแชสซีมองลงไปแห้งสนิทนะครับ คานหน้ารุ่นนี้เป็นพลาสติกดำใช่ไหมเป็นงานพลาสติกซะเยอะเลยนะฮะจะไม่เหมือนรถรุ่นเก่าแล้วนะเดี๋ยวนี้งานพลาสติกเป็นส่วนใหญ่ก็เดิมๆนะฮะยังสวยดูดีแต้มสีจุดต่างๆยังอยู่ครบเลยนะครับ แบตเตอรี่นะถ้าเกิน6เดือนจะเปลี่ยนลูกใหม่นะถ้าไม่เกิน6เดือนก็ไปตามนี้นะฮะแชสซีมองลงไปรูกลมคมกริบ แก้มซ้ายดูยากนะฮะเพราะพลาสติกบังมีแต่ดูเบ้าโช้คไปเลยแล้วกันแห้งสนิทครับเม็ดอาร์คสวยงามแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบซอกในเดิมนะฮะตัวอักษรคมคมรูกลมคมกริบ แต่แก้มมีถอดมาเก็บสีนิดหน่อยนะครับน็อตมีถอดแต่เบ้าโช้คอะไรพวกนี้เดิมซอกในเดิมหมด ส่วนน็อตฝานี่อาจจะดูไม่ได้นะเพราะว่าเขามีการถอดเพื่อติดตั้งตัวโช้คฝาหน้ามาแต่ให้ดูด้านใต้ครับว่าแห้งสนิทแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะสติกเกอร์อยู่ครบรูกลมคมกริบกันร้อนยังสวยมากนะครับรูกลมคมกริบแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดเลยแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะนะฮะแถมเลขเครื่องให้หน่อย L15 อะไร BB เนี่ย2711067นะครับเครื่องเดิมๆจากโรงงานเลยไมล์ 30,000 ไปดูข้างในกันไปภายในก็จะได้เบาะเท่ๆแบบนี้เลยก็ตามสไตล์ RS นะครับเขามักจะใช้หนังผสมหนังกลับนะฮะไม่ใช่หนังกลับขอโทษผ้า <laughs> ขอบเนี่ยเป็นหนังแท้ตรงกลางนี่จะเป็นผ้านะฮะแล้วก็มีการเล่นริ้วลายอะไรเนี่ยสวยๆเลยดำตัดกับสีแดงนะสวยมากนะครับได้เบาะไฟฟ้าคนขับด้วยนะฮะ สวยเลยฟอกขึ้นมายังดูดีนะครับ ตัวแผงก็เดิมๆนะไม่ได้ยุ่งอะไร เป็นงานพลาสติกผสมหนังแท้สีดำเดินด้ายสีแดงโอ้โหเท่มากวัสดุที่เป็นมือจงมือจับอะไรก็เป็นสีเงินเงินแบบไทเทเนียมได้กระจกไฟฟ้าออโต้คู่เลย ฟิล์มอะไรไม่ทราบแต่ยังสวยนะครับสติกเกอร์ตามขอบประตูยังไม่แกะเลยคิดดูพี่น้องโอ้โหเนียนกริบเลยสุดยอดมากๆนะครับประตูหลังขวาสวยเนียนกริบฮะ วัสดุต่างๆเป๊ะมีลำโพงให้ด้วยฟิล์มอะไรไม่รู้แต่สวยนะสติกเกอร์ขอบประตูยังอยู่ครบเลยนะครับเจ้าของเดิมใจดีแถมพรม 5D ให้ด้วยมี USB ด้วยแล้วก็มีแอร์หลังนี่เยี่ยมไปเลยเบาะด้านหลังนี่สวยมากนะครับเนียนกริบเลย แล้วก็ตามสไตล์ RS ครับเป็นหนังแท้สีดำตรงกลางเป็นผ้าเจาะรู ดำแดงนะสวยมากมีรูติดตั้งคาร์ซีทหัวหมอน2ตำแหน่งตรงกลางมีที่เท้าแขนให้โยนของไปไม่ได้นะครับห้องโดยสารกว้างมาก นั่งสบายแน่นอนนะครับ ประตูหลังซ้ายก็เรียบร้อยนะสวยวัสดุต่างๆเนียนกริบฮะฟิล์มพร้อมๆเลยสวยเลยเบาะด้านหลังนี่เนียนมากนะครับเนียนสวยเลยของเดิมโรงงานทุกชิ้น ประตูหน้าซ้ายก็สวยนะครับเนียนกริบเลยฟิล์มยังสวยมากอะไรไม่รู้แต่สวยอะนะเบาะไฟฟ้าได้คู่หน้าเลยนะฮะทั้งซ้ายทั้งขวาเบาะหน้าซ้ายก็สวยนะครับเนียนกริบเลยนะฟอกขึ้นมาสวยเลยอ่ะเดี๋ยวไปลองขับกันของเดิมแน่นอนนะวัยรุ่นชายไทย ขวัญใจวัยรุ่นก็ จะทรงวัยรุ่นนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นเรื่องของการซื้อของตกแต่งกระจุกกระจิกอะไรเนี่ยก็จะเน้นแบบความเป็นวัยรุ่นนะลายเคฟลงเคฟลากุญแจสำรองมีให้ครบนะฮะ ปุ่มสตาร์ทเหมือนเดิม นะ สตาร์ทขึ้นมาแล้วฮะไมล์ตรงไหนเนี่ยเดี๋ยว ไมล์ 30,000 โลนะครับ 33,000 โล แล้วก็ขับจนน้ำมันจะเกลี้ยงเลยแล้วก็มาขายเนี่ยแหม เดี๋ยวเติมให้เปิดแอร์ก่อน นะฮะ เป็นแอร์ดิจิตอลนะฮะปรับความแรงได้7ระดับปรับอุณหภูมิแยกซ้ายขวาได้นะฮะมีแอร์ออโต้ให้เหมือนเดิมก็ปรับทิศทางได้นะไล่ฟ้าหน้าหลังโอเคมีให้ครบ full option กันเลยแอร์เย็นสบาย คอนโซลหน้านะรุ่นนี้ก็จะมี ระยะที่สั้นลงกว่าไอตัว FC พอสมควรเพราะฉะนั้นห้องโดยสารด้านในนี่จะใหญ่กว่าเดิมนะระยะจะสังเกตว่าจากกระจกด้านหน้าจนถึงตัวพวงมาลัยนี่สั้นลงนะฮะก็ใช้พื้นที่น้อยลงเพราะฉะนั้นตัวพื้นที่ที่ผู้โดยสารนั่งก็จะสบายขึ้นนะครับคอนโซลสวยเลยฮะเป็นงาน อะไรอ่ะหนังนุ่มๆ soft touch นะฮะ สีออกเทาๆเกือบจะดำสวยมากเนียนกริบเลยถุงลมด้านหน้า4ใบนะ ที่เบาะอีก2เป็น6นะฮะ ด้านหลังอีก2เป็น8ถุงลม8ลูกพร้อมเบรก ABS และอย่างหนึ่งที่เด่นมากๆคือคอนโซลด้านหน้าเนี่ยโอ้โห สวยมากนะครับ ดีไซน์มันล้ำมันเหมือนเราขับเครื่องบินอยู่เลยนะแล้วดูปุ่มแอร์ปรับอะไรเนี่ยมันแบบอารมณ์ feel เหมือนขับเครื่องบินสมัยยุคแบบว่า <laughs> สงครามโลกอะไรเนี่ยสวยมากเท่มากอ่ะ เรโทรแต่แบบดูล้ำไปในตัวนะฮะสวยมาก หน้าจอแนวตั้งฮะนี่จอแนวตั้งก็จอใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวนี้ก็ฮิตจอแบบตั้งขึ้นมาอย่างนี้เลยนะฮะอ่ะเป็นระบบสัมผัสมีภาษาไทยให้ด้วยนะ ตัวท็อปได้อะไรบ้างครับเนี่ยเดี๋ยวดูก่อน มีอะไรให้เราเล่นบ้างเนี่ย มีอะไรติดตัดติดตัดมี navi ด้วยนะนี่ตัวท็อป RS จะได้แผนที่นำทางนะฮะเป็นระบบสัมผัสแบบนี้เลยนะครับมีกล้องหลังให้ในตัวอยู่แล้ว3มุมมองเหมือนเดิมนะพร้อมเส้นกะระยะเส้นนำสายตามีให้ก็เลนส์วายเลนส์ปกติมุมมองจากด้านบนเหมือนเดิมนะฮะนอกจากนี้นะฮะก็ระบบความบันเทิงอื่นๆก็ยังจัดเต็มเหมือนเดิมนะฮะไม่ว่าจะเป็น Bluetooth USB สมาร์ทโฟนนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะด้านล่างกันต่อโอ้โหเดี๋ยวนี้รถยุคใหม่มันต้อง USB เยอะๆแบบนี้แหละสะดวกจริงๆนะครับ Power Outlet ก็ยังมีให้เหมือนเดิมนี่แล้วที่ถูกใจผมอีกแล้วฮะแท่นชาร์จไร้สายหมดปัญหาเรื่องลืมสายชาร์จไว้บ้านโยนมันเข้าไป นะ แล้วก็ชาร์จได้ในตัวแบบนี้เลยนะครับ ตรงกลางเท่มากนะครับเป็นวัสดุเรียกไม่ถูกเหมือนกันออกสีเทาเข้มนะฮะเป็นลายที่แบบดูล้ำมากๆร่องวางแก้วน้ำ2ร่องแล้วก็หัวเกียร์นี่คล้ายๆ City เลยนะเป็นเกียร์ CVT เดี๋ยวนี้ทั้ง Accord ทั้ง City Civic อะไรหัวเกียร์นี่แบบแทบจะใช้อันเดียวกันเลยนะฮะก็ยังใช้ง่ายเหมือนเดิมมีโหมดการขับขี่หลากหลายนะฮะ Drive Mode เดี๋ยวดูก่อนมีโหมดอะไรบ้าง ปึ๊บสปอร์ต แล้วก็อะไร normal นะแล้วก็แบบประหยัดสปอร์ตก็จะแรงๆหน่อย normal ก็มาตรฐานแล้วก็ไอ้นี่ก็แบบไปเรื่อยๆนะเน้นประหยัดนะพร้อมหน้าจอกราฟิกสวยมากนะครับเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold นี่อันนี้ก็ยังมีให้ด้วยนะฮะ ที่เท้าแขนเป็นหนังแท้สีดำนุ่มๆเลื่อนไม่ได้นะ ด้านในก็โล่งๆไม่มีอะไรให้แล้วหมดจบ พวงมาลัยมีแป้น paddle shift ให้นะฮะ และเจ้าของเดิมก็ตามสไตล์วัยรุ่น นะก็ชอบการตกแต่งอะไรก็เท่ดีนะขอบคุณมากใส่เพิ่มมาก็กดง่ายหน่อยนะครับมี Adaptive Cruise Control ด้วยนะตัวเนี้ยแล้วก็มี Multi Function เพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์ได้นะโลโก้เปลี่ยนมาเท่ๆก็ทรงวัยรุ่นก็สวยดีขอบคุณมากนะวัสดุต่างๆยังสวยฮะพวงมาลัยอันนี้ของเดิมนะดำด้ายแดงนี่เป็นเอกลักษณ์ของ RS เลยเนื้อพวงมาลัยก็สวยดี เนียนกริบฮะปรับได้4ทิศทางลงขึ้นเดินหน้าถอยหลังนะฮะกระจกไฟฟ้า4บานได้ออโต้คู่เลยคู่หน้านี่ออโต้เลยนะฮะ central lock มีใช้ได้นะฮะ เพิ่งสังเกตว่ามีไฟ ambient ด้านในด้วยนะฮะรุ่นนี้สวยมากกระจกข้างปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า แล้วก็อะไรอีกอะ มี Honda Sensing นะฮะแล้วก็ระบบควบคุมการทรงตัวมาให้นะกระจกหลังตัดแสงสะท้อนอัตโนมัติ นะครับ ก็เป็นปุ่มแบบนี้นะฮะไม่ต้องไปยุ่งอะไรกดทีเดียวพอ เพดานมีช่องเก็บแว่นให้เหมือนเดิมไม่มีนี่เจนที่แล้วมีปะไม่มีเพิ่งจะมีเจนนี้แหละให้ช่องเก็บแว่นมานะครับแล้วก็ไฟด้านหน้าเป็น LED นะฮะตรงกลางอีกหนึ่งดวงดีไซน์หลอดไฟเปลี่ยนใหม่แล้วนี่ต้อนรับศักราชใหม่เลย บังแดดครับพลาสติกไม่แกะแน่นอนว่าผู้ชายขับไม่เน้นแต่งหน้าไม่เน้นอะไรขับอย่างเดียวแต่ก็มีกระจกให้นะฮะด้านในก็จะเป็นกระจกแต่งหน้าให้ ฝั่งซ้ายก็ไม่ได้ใช้งานเลยนะฮะ อันนี้ชายโสดนี่นะขับคนเดียวนะฮะเพดานสีดำสวยเลยครับเป็นผ้ายังเนียนกริบครับ แล้วก็สีดำดูแลง่ายนะครับ ซ้ายมือนะฮะอย่างหนึ่งอีกอย่างที่ชอบคือตัวเก๊เนี่ย เจนที่แล้วก็จะลงมาประมาณนี้เจนนี้ก็จะขึ้นไปเพราะฉะนั้น วางแข้งวางขาขยับแข้งขยับขาง่ายเลยพื้นที่มีเยอะเพียงแต่ว่าเก๊นี่จะเล็กลงมากๆเลยนะฮะเก๊นี่ใส่ได้แค่ สมุด2เล่มก็เต็มแล้วมั้งเนี่ยนะฮะอ่ะ แล้วก็ เดี๋ยวนี้รถรุ่นใหม่ๆ Honda ก็จะมีการลดขนาดตัวคู่มือลงนะฮะให้เหลือเพียงครึ่งหนึ่งของปกติที่จะแบบมาเล่มใหญ่เหลือแบบเล่มเล็กน่ารักน่ารักนะฮะเนี่ยรวมกันเป็น1กระดาษ A4 แค่นั้นเองคู่มือมีให้นะฮะ อ่ะตัวนี้ RS เลยนะ RS นะฮะเลขตัวถังนี่ FE ลงท้ายด้วย P103758 นะฮะ คู่มือ manual นะฮะ Navigator มีให้นะฮะ สมุดอ้าวเช็คระยะอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อลืมมันรวบมาในเล่มเดียวกันจำได้ เดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ก็ป้องกัน เขาเรียกว่าเบื่อฮะลูกค้าหายแล้วก็ชอบไปทวงก็รวมมาเล่มเดียวกันเลยง่ายๆ ก็เช็คระยะไปล่าสุดกุมภาพันธ์ต้นปีนะตอนนั้นเกือบ 20,000 โลนะตอนนี้ 30,000 ก็เรียกว่าถึงระยะแล้วล่ะเดี๋ยวรอปล่อยตอนจะขายเดี๋ยวเอาเข้า Honda กระพึกให้แล้วกันคันนี้นะฮะโมเดลผลิต22แท้เลยนะฮะแล้วก็ออกรถนี่ กุมภาพันธ์ 2022 นะฮะเพราะฉะนั้น warranty Honda นี่ก็จะไปหมดปีกุมภาพันธ์ปี 2025 เลยนะครับโอ้โหยังเหลือเยอะมากสำเนารถกันหน่อยฮะคันนี้โมเดลผลิตปี 2022 แท้เลย นะมือแรกมือเดียวผ่อนกับ Honda Leasing เพิ่งปิดบัญชีมานะรอเล่มส่งมาป้ายกรุงเทพนะครับจดทะเบียนนี่ก็ 2022 เลย เป็นสีเทาแท้เดิมจากโรงงานเลยนะฮะ ตัวถัง MRHFE นะลงท้ายด้วย P103758 เครื่องยนต์นะ L15 นะฮะ BG 2711067 เบนซิน 4 สูบ 1,500 ซีซี 178 แรงม้าเลยนะฮะโอ้โหเรียกว่าแรงมากๆนะครับเดี๋ยวไปลองขับกันเลยฮะไป เดินหน้ากันไปก่อนปั๊บ นะฮะ นะถอยไปก่อนแล้วกันนะฮะ ถอยไปก่อนปั๊บมีกล้องหลังให้พร้อมเส้นนำสายตาด้วยนะครับ นี่แล้วก็พวงมาลัยแน่นๆนะฮะ firm ๆจับกระชับมั่นใจดีเหมาะสำหรับขับทางไกล นะฮะ เครื่องยนต์นิ่งเงียบเดินเรียบ แล้วก็รู้สึกว่าเก็บเสียงรบกวนจากภายนอกได้ดีขึ้นกว่า โฉมที่แล้วด้วยนะครับรู้สึกว่าเงียบเงียบกว่านะครับ มา 1.5 เทอร์โบเครื่องเล็กลงฮะแต่แรงกว่าเดิมโอ้โหหลังติดเบาะเลยพี่น้อง แรงมากแรงมาก178แรงม้าเบรกจึกยังดีเยี่ยมเลยนะฮะวงเลี้ยวกันหน่อยนะครับ วงเลี้ยวดูซิจะแคบแค่ไหนนะครับ ปั๊บไปแล้วนะฮะอ๋อยังแคบเหมือนเดิมนะครับยังคล่องตัวด้วยนะครับกับรถในพื้นที่แคบๆโยกทีเดียวผ่านเหลือๆสบายๆนี่ห่างเป็นเมตรเลยนะฮะ ก็เป็นรถทรงวัยรุ่นนะเก๋งซีดานที่เน้นแบบว่าใช้งานหลากหลายในเมืองได้นอกเมืองก็ได้นะครับขับทางไกลขับมันขับสนุก ตัวจุดศูนย์ถ่วงรุ่นนี้จะต่ำลงเล็กน้อยนะฮะเพราะฉะนั้นตัวพื้นห้องโดยสารก็จะอาจจะ ground clearance อะไรจะระยะน้อยกว่า FC แต่ก็ได้เรื่องของความเกาะถนนในเรื่องของการเข้าโค้งอะไรก็จะดีขึ้นนะก็ได้ feel อารมณ์การขับแบบ รถแข่งอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าราคาเฉียดเฉียด1.2 ล้านวันนี้กับไมล์30,000เหลือเท่าไหร่ไปNew Civic FE นะฮะหรือว่า Civic โฉมใหม่ล่าสุดเลยนะโมเดลผลิตปี 2022 ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะฮะ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดเลยหรือว่า 1.5 RS Turbo ออกห้างป้ายแดงนะ 1,199,900 บาท โอ้โห เรียกว่า1.2 ล้านทอนร้อยเดียว โอ้โห ตัวท็อปสุดเลย ได้สีเทาเมทัลลิกสุดเท่เลยนะฮะอ่ะรถบ้านมือแรกมือเดียวรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ 30,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ วันนี้บอกเลยราคาสุดพิเศษเลยนะฮะ ปกติ Walk in หน้าร้านเราตั้งขาย 919,000 บาท พิเศษกันไปเลยครับสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาเบาๆ เราขายเพียง 899,000 บาท ทุบราคากันไปเลย รถกระหน่ำ summer sale เหลือเพียง 839,000 บาท โอ้โห ประหยัดจากรถใหม่ป้ายแดงไปได้หลายแสนเลยทีเดียว ราคานี้มี warranty ให้อีกด้วยนะฮะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมง หรือใครจะใช้ warranty Honda เองก็ยังเหลือนะฮะ เหลือปีกว่าๆยังใช้ได้เลยนะแล้วเดี๋ยวก่อนออกรถครับ ผมจะเอารถเข้าศูนย์ Honda เปลี่ยนถ่ายของเหลว น้ำมันเครื่อง น้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย Civic FE โฉมใหม่ล่าสุดครับ ตัวท็อปเลย 1.5 RS Turbo รถบ้านมือแรกมือเดียว หล่อๆ เท่ๆ แบบนี้อย่าช้า แอดไลน์เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกาลประพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศิลปกรรถมือ 2 ที่คุณวางใจขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.